เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะกี้ฉันแค่แกล้งเล่นกับแฟนฉันเท่านั้นเอง
ด่านต่อไปเนี่ยเป็นการพิสูจน์รักแท้
เพื่อกี้ผมเต็มใจทำอยู่แล้วครับ
จ่ายค่าผ่านทางมาก่อนค่ะ
นี่ครับ เฮ้ย
อยากมีเมียก็อย่างงกไปหน่อยดิวะเพื่อน
เฮ้ยรออะไรเล่า
เฮ้ย พวกคุณทำอะไรเนี่ยปล่อยผมนะครับ
เฮ้ยไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ย คุณปล่อยผมครับ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยคุณครับปล่อยผมนะครับคุณเฮ้ย อุ้ย ปล่อยผมนะครับโอ๊ย กี้กี้กี้ ช่วยผมด้วยกี้
ทุกคนมาตรงนี้
กี้นี่ คุณจะทำอะไรอ่ะ โอ๊ย กี้ช่วยผมด้วยกี้กี้
ปาเลยปาอีก
เฮ้ย เฮ้ย
ลุยเลยลุยเลย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกแกปาให้มันแม่นๆหน่อยดิวะ
ปาเลย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะกี้ แกไม่สงสารอาร์ตบ้างเหรอ แล้วแกเกี่ยวอะไรด้วยฉันก็แค่แกล้งเล่นกับแฟนฉันเท่านั้นเองฉันว่าแกถอยไปดีกว่า
ด่านต่อไปเนี่ยเป็นการพิสูจน์รักแท้เจ้าบ่าวต้องล้างเท้าให้เจ้าสาว
เพื่อกี้ ผมเต็มใจทำอยู่แล้วครับ
อาร์ตแกอย่ายอมนะ
ไม่เป็นไรหรอกน้ำว้า กี้ ต่อไปอ่ะ ผมจะทำให้กี้ยิ่งกว่านี้
นายฉากี้มีแฟนดี
แบบเนี้ยต้องมีลูกหัวปีท้ายปีแน่ๆเลยอ่ะ
นี่มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอให้ผู้ชายล้างเท้าให้ผู้หญิงเนี่ย
มากอะไร
น้ำว้า ผมอะรักกี้ ผมก็ต้องเอาใจกี้แบบนี้แหละ เรื่องแค่นี้เอง ผมทำให้กี้ได้อยู่แล้ว
เป็นไงล่ะอิจฉาฉันละสิ คอยดูนะฉันจะแสดงให้แกเห็นเองว่าอาร์ตเนี่ยเขายอมทำทุกอย่างเพื่อฉัน อาร์ตคะ กี้ว่าอาร์ตเนี่ยยังแสดงความรักกับกี้ไม่พอนะคะถ้าอาร์ตรักกี้จริงเนี่ย อาร์ตต้องยอมดื่มน้ำล้างเท้านี่นะคะ
โอ๊ยมันจะไม่มากกันไปหน่อยเหรอ อาร์ตแกอย่าไปยอมนะเจ้าสาวแกน่ะมันโรคจิตอะ
ว่าไงคะอาร์ตคุณจะเชื่อน้ำว้าหรือว่าเชื่อฉันนะคะ
ดื่มเลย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 
ได้ครับ ผมจะดื่มเพื่อพิสูจน์รักแท้ครับ
อาร์ตคะ กินแค่นี้เองเหรอคะ กินอีกสิคะ
กินเลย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 
พอเหอะอาร์ตแกให้ฉันต้องทุเรศแกไปมากกว่านี้เลย
โอ้ อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย แค่นี้เอง
เดี๋ยวค่ะอาร์ต รถคันนี้คุณซื้อให้เป็นของขวัญของฉันใช่ไหมคะ
ใช่ครับกี้
งั้นแสดงว่าฉันเนี่ยจะทำอะไรกับรถคันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำไมเหรอครับ
ฉันจะเข้าไปนั่งในรถแล้วให้คุณวิ่งตามจะได้ไหมคะ
เออ ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยครับ บ่าวสาวก็น่าจะไปด้วยกันสิครับ
มันเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายอะค่ะว่าคุณเนี่ยรักฉันจริงหรือเปล่า
เฮ้ย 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 อะไรเนี่ยกี้ ปล่อยนะปล่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กี้นี่จะทำอะไรอ่ะปล่อยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย อาร์ตแกตาสว่างสักทีเหอะผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้รักแกจริงเขาต้องการหลอกเอาเงินแก แล้ววันนี้มันก็ไม่มีงานแต่งอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่เชื่อแกดูนี่
ที่ฉันเรียกพี่มาที่เนี่ย ก็เพราะว่ามีงานให้พี่ทำ นี่ค่าจ้างของพี่
จะให้ฉันทำอะไรคะ
ทำให้เจ้าบ่าวของฉันเนี่ย อับอายที่สุดในชีวิต วันแต่งงานฉันจะให้พี่และพวกของพี่เนี่ยปาไข่ใส่มัน แล้วฉันเนี่ยจะให้มันมากินน้ำล้างเท้าของฉันด้วย
คุณกี้คะ ลงทุนจ้างขนาดเนี้ย แค่ขายหน้าอย่างเดียวอ่ะ มันไม่พอหรอกนะคะ
งั้นตอนนั่งรถไปโรงแรมเนี่ยจะให้มันวิ่งแก้ผ้าตามไปดีไหมคะ
ก็ดีนะคะ
ไม่จริงอ่ะ
ฉันเนี่ยพยายามให้แกดูคลิปนี้ตั้งหลายครั้งแล้วแต่แกก็ไม่ยอมดูอ่ะแกเลือกที่จะเชื่อใจกี้แล้วเป็นไงผู้หญิงคนนี้เขามีค่ามากพอที่แกจะเชื่อใจเหรอ
พี่ ผมไม่เคยคิดเลยนะ ว่าผู้หญิงหน้าตาดีๆแบบคุณเนี่ย จิตใจจะต่ำช้าขนาดเนี้ย แล้วผมจะเอาของคืนทั้งหมด โดยที่ให้ทนายเป็นคนจัดการ แม้แต่บาทเดียวเนี่ย ผมก็จะไม่ให้คุณ
แล้วใครคิดว่าฉันอยากได้ของของแก ฉันไม่เคยอยากได้ของของแกแม้แต่ชิ้นเดียว สิ่งที่ฉันต้องการก็คือแก้แค้นให้น้องสาวของฉัน
<laughs> แกแต่งเรื่องอะไรขึ้นมาอีกอะ
ฉันพูดความจริงผู้ชายคนนี้ ฆ่าน้องสาวฉันอย่างเลือดเย็น
ฮะ ผมเนี่ยนะจะไปฆ่าน้องสาวคุณน่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
คุณจำนักศึกษาฝึกงานที่ชื่อบิวได้หรือเปล่า
บิว
ใช่ น้องสาวของฉันเนี่ยไปฝึกงานที่บริษัทคุณไงอาร์ต
แล้ว อาร์ตเขาไปฆ่าบิวตอนไหนน้องก็มาฝึกงานแล้วจู่ๆก็ลาออกไปเอง
น้องฉันอะหลงรักคุณก็เลยรวบรวมความกล้าเพื่อจะไปบอกรักคุณแต่คุณก็ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย จนบิวขาดสติ ฉันสั่งให้น้องสาวของฉันเนี่ยลาออกจากการฝึกงานแต่เขาก็ไม่ยอม เขากลับไปหาคุณจนโดนรถชนน่ะ
อะไรนะครับ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
แต่เรื่องเนี้ยอาร์ตเขาก็ไม่ได้ผิดนะ อาร์ตเขาไม่ได้รักบิวอะ การตายของบิวอะมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะแต่การที่แกเนี่ยมาแก้แค้นให้น้องสาวอะมันก็เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เหมือนกัน
ผมไม่เคยทำให้บิวเนี่ยรักผมเลย เพราะว่าผมมองบิวเป็นน้องสาวผมมาตลอด แต่คนที่ผมรักเนี่ยคือคุณ แต่คุณกลับเล่นกับความรู้สึกของคน ทำให้ผมรักแล้วก็เหยียบหัวใจผมอะ
แกพลาดแล้วกี้ แกเสียผู้ชายคนที่รักแกอย่างสุดหัวใจไปละ
ผมเห็นแก่การตายของบิว ผมจะไม่เอาเรื่องคุณ แต่คุณอย่าให้ผมเห็นหน้าอีก เพราะคราวหน้า ผมจะไม่ใจดีแบบนี้อีกแล้ว น้ำวะ ไปกันเถอะ